นะฮะมาต่อกันนะครับ ก็ พื้นที่นี้มีอยู่ประมาณ2มี10งานกับอีก6 8 ไร่9ไร่นะครับ พื้นที่ของปู่รวมย่าแจ๋วอันนี้เป็นหลักเขตนะฮะ ก็พื้นที่โดยรวมก็ จะมีหลักแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนู้นแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนู่นนะฮะเขต พื้นที่ก็เป็นรูปตัวทีนะฮะ เดี๋ยวเราก็ จะมาดัดแปลงพื้นที่อันนี้ให้เป็นเกษตรแบบแนวใหม่ ซึ่งคาดคิดว่าน่าจะ ได้ดีกว่าที่ทำมา เดี๋ยวเราจะลองแนะนำ เกษตรกรคุณพ่อคุณแม่นะฮะแล้วเราก็จะเป็นส่วนหนึ่ง จะมาช่วย ออกแบบและก็ ดำเนินการให้ ส่วนเรื่องการใช้แรงงานก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักเพราะไอ้ตัวเราเองก็ ทำงานที่ไม่สามารถจะมาช่วยท่านได้นะฮะแต่เราก็จะมา หาแนวคิดใหม่ๆในการทำการเกษตร เพื่อจะได้ให้อยู่ได้และยั่งยืนนะฮะ ก็คือระบบ เกษตร พอเพียงนะฮะ ก็อันนี้เป็นพื้นที่ณตอนนี้เดือนกรกฎานะครับปี56หน้าฝนตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยว บริเวณพื้นที่โดยรวมนี้ก็ เดี๋ยวน้ำมันจะท่วมนะฮะ พอเข้าหน้าฝนปุ๊บจะมีอยู่ช่วงหนึ่งน้ำจะหลากมาท่วมแถวนี้หมดแต่ก็ท่วมแล้วก็ไม่ได้ท่วมขังท่วมแล้วก็หายไป เดี๋ยวอาจจะมีการปรับพื้นที่นิดๆหน่อยๆให้มันสมดุลกับธรรมชาติ อาจจะมีมาสร้าง เป็นที่อยู่ที่อาศัยณที่นี้ด้วยซึ่ง สระเราก็มีอยู่แล้ว1ใบ1ลูกนะฮะ จะทำการจะมีการทำนา แล้วก็ตามด้วย พืชผักต่างๆส่วนไม้ใหญ่ไม่น่าจะปลูกได้เพราะเป็นพื้นที่น้ำท่วมแบบท่วมมิด ก็ไม่น่าจะทำได้ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง ทดลองดูครับ เนี่ยในปีนี้แหละแต่ต้องให้น้ำท่วมผ่านไปก่อน เราก็จะมาตั้งคิดกันว่าเราจะทำแบบไหนกันดีเพื่อให้ อยู่ได้แบบ ยั่งยืนนะฮะแล้วก็ไม่มีหนี้มีสินเหมือน ที่ทำมาเป็น10 10 20 ปี วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ออกมาสำรวจพื้นที่ แล้วเดี๋ยวจะไปวางแผนการ จัดสรรพื้นที่ว่าเราสมควรทำแบบไหนกันดี ก็โปรดติดตาม ดูกันไปว่าไอแนวคิด ที่ว่า จะทำเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า มาดูกันมีสระอยู่หนึ่งใบนะ นี่เป็นสระที่เพิ่งขุด แต่เดี๋ยวตรงสระตรงนี้มันก็จะ น่าจะ พังทลายลงไปนะครับเพราะว่า เป็นสระขุดใหม่ เดี๋ยวพื้นที่โดยรอบนี้เราก็จะทำการเอาหญ้าแฝกมาปลูกแล้วทำเป็นขั้นบันได เพื่อกันดินพังทลายถ้างั้น สวนกล้วยที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็ไม่น่าจะรอดฮะ เพราะเดี๋ยวฝนตกมามากดินจะสไลด์สไลด์สไลด์ เป็นสระขุดใหม่ด้วยแต่เดี๋ยวปลาจะลงเยอะ สระขุดใหม่ปลาชอบ เดี๋ยวน้ำท่วมปุ๊บปลาจะมาลงเราก็จะได้ปลา อาจจะมีการทำ เรือนรอบสระนี้อาจจะเป็นเรือนเลี้ยงไก่หรือเลี้ยงหมูถ้าเป็นไปได้แล้วพื้นที่โดยรวมนี้ก็จะปลูกข้าวปลูกผักปลูกหญ้าปลูก พืชต่างๆรวมๆแล้วก็น่าจะ work นี้เป็นแนวความคิดของณตอนนี้นะแต่ทำได้ไม่ได้ก็ว่าอีกทีโปรดติดตามกัน ตามดู การ ทำพื้นที่นี้ให้เป็นเกษตรพอเพียงได้ที่เกษตรกรไทยแลนด์นะฮะใน Facebook เกษตรกรไทยแลนด์เดี๋ยวเราก็จะมีภาพนำมาเสนอกันช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันว่าจะทำได้หรือไม่ได้ โปรดติดตามตอนต่อไป